หมุนโรตารี่ให้ดูหน่อย ครับ เดี๋ยว test ระบบให้ดูครับ ก็ประมาณนี้ครับ test ระบบให้ดูสักนิดครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ด้านหน้ายกได้สูงมาก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก็บงานไปด้วยครับ รูปดินครับนี่แล้วก็จะมีสองฝั่งครับ นี่ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ นี่ยกหางได้สูงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้แจ๋วเลยครับ ใครที่ชอบก็คอมเมนต์มาได้ครับ พามาชมที่อู่ยิ่งเจริญการช่างครับตัวนี้ก็เป็น ตัวใหม่ล่าสุด 2024 ครับ วันนี้พามาชมรถตีดินของ อู่ยิ่งเจริญครับยิ่งเจริญการช่าง ตัวนี้ 2024 ครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ ติดใบดันด้วย พามาชมที่อู่เลยครับ พามาชมรอบๆคันครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอู่ครับที่ต่อรถได้สวยครับ ให้ดูขุมพลังกันหน่อย เครื่องใหญ่มาก ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ P11 ครับ ดูรอบๆก่อนเดี๋ยวให้ดู ภายใน ติดใบดันด้วยครับ เขาจะยึดด้านในเลยนะ คาน แข็งแรงครับ มีที่อัดจระบีด้วย หางปั่นก็ ประมาณ3 เมตรครับ เขามีตัวกันด้วยนะ ดินมันจะไม่ขึ้นย้อนไปตรงนี้นะ นี่มันจะไม่ขึ้นมาตรงนี้ มันจะไม่ไหลมาตรงนี้ ก็ส่วนน้อยครับ มีปีกเก็บรูปเก็บงานด้วยนี่ตัวนี้ สองฝั่ง ตัวนี้จะพับลงมาได้ อากาศร้อนมากครับ ฝน จะตกนะครับวันนี้ ตัวนี้จะมีจานไถเก็บมุมคันนาครับนี่ มีน็อต หมุนได้ แล้วก็ดึงลงมา ใส่ตรงนี้พอดีครับ ไว้เก็บมุมคันนา ใช้ตัวเดินของแมงป่องครับ สเตอร์29ทำสีโอ้ได้สวยครับ สวยงามมากเลย ดูช่วงล่างครับ ใบแท็กก็จะเป็น2สันครับ รุ่นใหม่ก็จะใช้แบบนี้กันหมดแล้วนะ นี่ครับ มีแบบหล่อสำเร็จกับแบบตัดนี่นะครับ น่าจะเป็นใบเก่านอกกับใบใหม่นะครับ บอลเลอร์ล่าง11ลูก บน2มองเห็นกันไหมครับ ช่วงล่างก็สูงนะครับ คันนี้น่าจะช่วงล่างสั้นนะครับ ก็จะใช้ แบบนี้เลยนะครับนี่เขาขึ้น ล้อนำ20ล้อนำใหญ่ครับ ตัวนี้ก็แปะเลส เอามานำเสนอให้อีก1อูครับ ดูภายในกันหน่อยไหมครับ ท่อของเขาครับจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย วางปั๊ม สายพาน4เส้นครับท่านผู้ชม ตัวตั้ง น็อต4ตัว โอ้ดูงานครับสแตนเลส ไฟด้านหน้า แล้วก็จะมีด้านหน้าอีก ตัวนี้น่าจะเสริมให้ก็ดีนะครับ ภายในครับ ยิ่งเจริญการช่าง สีทองครับ สวยงามมากเลยครับ ตัว power เขาจะอยู่ตรงนู้น ตู้ซับจะอยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็น่าจะนั่งได้ ตัวนี้ก็จะมีจอให้3ตัวนะครับ โอ้โห มาดูภายในกันหน่อยครับ ไล่ลำดับเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวก็ทำครับ ไม่รู้อะไรบ้างครับนี่ เดี๋ยวพอดีช่างเขาพักเที่ยงครับ ว่าจะให้เทสระบบให้ดูหน่อย ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับนี่ เบอร์โทร มุมมองคนขับ ประมาณนี้ครับ ก็โล่งๆครับ ดูสบายตาครับ ด้านหลังก็มุมมองประมาณนี้ครับ อาจจะมีเงานิดนึง ก็เอามาให้ชมครับ ใครสนใจก็ ทักทายหรือว่าคอมเมนต์มาได้ครับ ราคาก็ไม่แรงครับ ก็เอามาให้ชมประมาณนี้ครับ ตัวนี้ฝาตัวนี้ก็จะยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นมา จะมีตัวค้ำนี่ครับ ตัวค้ำเนี่ยโค้งๆเนี่ย ค้ำฝา เสียบรูตรงนี้ ก็จะมีรูอยู่ เครื่องยนต์ก็เก็บทำสีให้นะครับ น่าจะเคลือบเงาด้วย เดินระบบสายไฟนะครับนี่ มีหุ้มให้อย่างดีครับ งานแน่นๆครับ ดูงานของเขา หม้อน้ำหม้อออยก็ซ้อนอยู่เลยครับ หม้อน้ำใหญ่มาก เอามาให้ชมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอช่างมาเดี๋ยวจะให้เทสระบบให้ดูสักนิดหนึ่งครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม